ว้าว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  เดินไปเดินมาครับวนไปวนมาวันนี้ แสงแดดอุ่นๆครับ ทำให้ มีความรู้สึกว่า โอ้ทำไมมันหนาวขนาดนี้เดินตากแดดก็รู้สึกแบบว่าไม่ค่อยหนาวอุ่นๆร้อนๆสบายๆแต่ถ้าเดินในร่มเนี่ยอย่างตอนเนี้ย หนาวแต่ตอนเนี้ย ไม่หนาว <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าประเทศเขาเนี่ยแปลกๆนะเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆยุโรปก็อย่างที่ทราบกันเป็นอย่างดีครับ ว่ายุโรปเนี่ย เป็นประเทศที่ หนาวมากกว่าร้อน แล้วประชากรก็เยอะแยะมากมายคนส่วนใหญ่ก็มักจะชอบอากาศ ร้อน มากกว่าอากาศเย็น ผมเองก็มีความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่า ให้ผมมาอยู่ยุโรปเอาไหมถามผมผมเอา เพราะว่าทุกอย่างเนี่ย มันทำให้ผมมีความรู้สึกว่า คุณภาพชีวิตของผมอ่ะดีมาก ดีแบบไหนอ่ะ ไม่ได้เวอร์นะถ้าถามความรู้สึกของผมก็คือว่า ถ้าเราอยู่อยู่ยุโรปแล้วใช้ชีวิตให้เป็นหนึ่งประหยัดมีงานทำ มีการศึกษามีอาชีพหลักผมว่าอยู่ได้ ในเมืองของเดนมาร์กคลาคลั่งไปด้วยผู้คนครับ แล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่จะบอกว่า เป็นที่ สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาที่เดนมาร์ก เขาล่องเรือคลองแสนแสบบ้านเขา ก็แน่นอนแหละครับ เพราะในเมื่ออากาศมันเป็นแบบนี้ คนทั่วไปก็มักจะชอบความ ร้อนกันมากกว่าหนาว ดังนั้นคนทั่วไปก็มักจะ ออกมานั่ง ริมรสของแดดอุ่นๆ ผมเองก็เหมือนกันอยู่ในร่มผมหนาวจะตายอยู่แล้วแต่ตอนนี้ผมออกมาข้างนอกเพื่อจะเอาแดดอุ่นๆ ก็แน่นอน ได้ดูตึกรามบ้านช่องของเขาเดนมาร์กเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาที่น่าจับตามองในยุโรปเหมือนกันเขาเป็นเอกเทศเขาไม่สนใจด้วยซ้ำไปว่าเขาจะต้องใช้เงินยูโรหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆคนที่นี่ อะไรที่นี่ทุกอย่าง แพงหมด แพงหมด แม้กระทั่งค่าแรงคนไทยที่ทำงานที่นี่แพงมาก กุ๊กคนไทยที่นี่ ช่างตัดผมที่นี่ ทุกอย่างที่นี่แพงหมด ค่ารถ ค่าเรือชีวิตประจำวัน สุดยอดของความแพง ถ้าใครคิดจะมาอยู่ที่ยุโรปหรืออยู่ที่เดนมาร์กต้องคิดให้หนักเลยครับ เพราะว่าเดนมาร์กไม่ใช่เมืองธรรมดา เป็นเมืองที่สวยสะอาดมีเสน่ห์และแพง อากาศช่างแสนดีเมืองช่างเรียบง่ายนี่แหละครับเดนมาร์ก ผมมีเวลาอยู่ที่เดนมาร์กไม่เกิน สี่ถึงห้า วัน ผมเชื่อว่าหลายๆท่านคงอยากจะทราบว่าผมจะไปไหนต่อ ผมยังบอกไม่ได้เลย เพราะว่าตอนนี้ ผมกำลังเสพสุขกับเดนมาร์กแบบ มหาศาลและมโหฬาร แล้วเจอกันนะพี่น้องประเทศไทย ฝนตกบ่อยดูแลสุขภาพกันด้วย รักนะจ๊ะ พี่น้องประเทศไทย